เย้ วันนี้มาเล่น4 v 4กันนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะกลายเป็นทีม support นะคะเราจะไป let's go พ่อมังกรมีเท้าไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
First blood.
สวย
เจ็บ
Double kill.
ยิงเลือดให้อยู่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 
ไหวไหมไหวไหม
ขาแข็งงับไปไม่ได้
Double kill.
ไหวไหมโอเค
อุตส่าห์เป็นคน support เพื่อนสุดชีวิต สุดท้ายตัวเองก็ล้มอยู่คนเดียว
รอดอยู่ไหมล่ะเอาปืนก็ได้
All that work with the Mambas paid off.
อีขี้ดำ พอซื้อหน่อยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว
เออซื้อหน่อย
หมดแล้วตังค์หมดแล้ว
อ้าว
มันน่าจะขายปืนได้ด้วยเนาะถึงจะดี เฮ้ยพ่อมีอะไรอยู่บนหัว
ไหน ก็ว่า MVP อ่ะ
MVP คือ
คนที่ฆ่าเยอะที่สุด
ไม่ไปหรอกทางนั้น
พ่อยิงยาให้หน่อยดิ
อยู่ไหนวะ
First blood.
อุ้ยลงเยอะมั้ง มาบุกมาเลยตัวเดียว
สับเพื่อนคันที่สุด ทดสอบเพื่อน
ไปไหนกันวะทำไมไม่มาช่วยกัน
Triple kill.
มังกรช่วยเพื่อนอยู่พ่อ ขนาดมังกรเลือดน้อยกว่าเขามังกรยัง ยิงเลือดให้เขาเต็มให้เขาไปบวกได้เลยอะมังกร
Work with the Mambas paid off.
ไม่ต้องการที่จะ ดูเห็นไหมเนี่ยมอนดีขนาดไหนอะดูดิ
มีอะไรเหลือได้ไหม6 2 6
กินดิ
กินไม่ได้แล้ว
ไม่เห็นเต็ม
ตังเหลือไหม
ทำไม ซื้ออะไร
อัพปืน ล้มแล้วมาชุบหน่อย ข้างหลัง เอ้ยไปไหนกันวะ
Double kill.
เอ้ย อยู่เข้าทางอยู่ โอ้ยดูทรหดอดทน ไม่ชุบอีก
อุ้ยบวกอีกหนึ่งแต้มอะตอนแรกบวกจริงๆจะบวกแค่32แต่ อ้าวลบ
I am the
มังกรลบอะ
and the
ลบ175เลยอะ
จะลบได้ไง
นั่นแหละ
ไม่เชื่อ
มันลบได้อะ
ก็กี่คิววะ ก็2 คิวเองเหรอ
ใช่เพราะ คิวได้น้อยเว่า
ไปต่อ ว่าไงแม่
บ๊ายบายทุกคน